ฮัลโหล
ฮัลโหล ลุง
เออ
<laughs> ลุงตอนเนี้ยแนนอะ <laughs> ลุงตอนเนี้ยแนนจะบอกว่าแนนอะได้แล้ว
โอ้ยพูดให้จบก่อนแล้วค่อยหัวเราะ ฟังไม่รู้เรื่องพอดี
คุณแนนดีใจอะลุงแนนอะจะบอกว่าเราได้งานแล้วนะลุง
ลอกท่อหรือเทปูน
ปูกระเบื้องแฮ ไม่ใช่ ก็งานวัดบ้านเราไงตอนเนี้ยแนนรับงานได้แล้วนะ
ฮะ ได้งานแล้วเหรอ
จ้าลุงไม่ดีใจเหรอ
ก็ดีใจอ่ะ
นี่แนนน่ะจะรีบไปหานางรำนะส่วนลุงอ่ะรีบไปช่วยหานักแสดงหน่อยได้ไหมแฮไม่ใช่ นักการเมืองแฮไม่ใช่ นักอะไรอะลุง
นักดนตรีเหรอ
นักดนตรีอะช่วยไปหาให้หน่อยนะ
เรื่องนักดนตรีไม่ใช่ปัญหาใหญ่เดี๋ยวลุงจัดการให้
จ้าจ้างั้นตามนี้นะลุงนะ จ้าสวัสดีจ้า
วางสายไปแล้วเหรอ โอ้ย เฮ้ย หนูแน่มันโทรมาบอกได้งานแล้ว
นี่นะ ถ้าพ่อไอ้แนนมันรู้นะมันคงดีใจแน่เลยพี่
เดี๋ยวแล้วพี่จะไปหานักดนตรีที่ไหนเนี่ย
มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกนักดนตรีเนี่ยพวกพี่เยอะแยะ อยู่ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปหานักดนตรีนะ ไปหลายวันหน่อยนะ แวะบ้านนู้นบ้านนี้ด้วย <laughs>